1,000เหรอไม่ใช่แพงไป 700 ก็แพงไปนะครับ
ไอเอาสนุกอะอยากสไลเดอร์มากกว่า
พ่อเอเข้ามาในราคา เครื่องเล่นที่มีความสูงเยอะๆเนี่ยรถไฟเหาะอย่างเงี้ยทำอะไรพ่อเอไม่ได้หรอกนะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องอาโนนอรชิตวันนี้น้องน้ำเงินอยู่ที่สวนสยาม
สวัสดี
Amazing Park นะครับผม
ใช่ครับ เราอยู่กันที่สวนสยาม Amazing Park นะครับนี่
พี่คุณครูบอกว่าสวนสยาม Amazing Park
อ๋อต้องออกเสียงว่าภาค <laughs> อยู่ที่สวนสยาม Amazing Park นะครับจากนี้เป็น EP ที่2 แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า
สอง
วันนี้น้องน้ำเงินจะเล่นอะไรกันบ้างนะแล้วก็สวนน้ำที่นี่เขาบอกว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของ
น้อง ไทย
ประเทศของโลกด้วยนะ เดี๋ยวตามมาดูพร้อมๆกับน้องน้ำเงินกันเลยนะครับ
ครับบ๊ายบาย โนโน
อันนี้โนโน จะมีเครื่องเล่นหลายๆเครื่องเล่นที่ว่าให้เข้าสำหรับเด็กโตนะน้องน้ำเงินเนี่ยสูงไม่ถึง130ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ นะครับของทางสยาม Amazing Park เนี่ยเขาจะเรื่องความปลอดภัยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับก็จะมีโซนจำกัดสำหรับเด็กที่สูงไม่ถึง130ใช่ไหมลูก
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went,
เย้ น้องน้ำเงิน
was sure to go. It followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day. It was against the rules. It made the children laugh and play,
เอ๊
laugh and play,
ไปเดี๋ยว น้ำเงินจะพาไปเล่นอันนี้กัน
laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. So the teacher turned it out,
น้องเงินมองเห็นสนามบินด้วย
turned it out,
เหรอสุวรรณภูมิใช่ไหม
turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about.
ไปดูบ้านผีสิงกันนะครับ
คือมันมืดมากเนาะ มืดมากน้องน้ำเงินจับ
ของเราเป็นสะท้อนเสื้อสะท้อนแสงเลยอะ
เฮ้ยดูเสื้อดิ ดู เสื้อสะท้อนแสง เฮ้ย นี่อ่ะมันมืดมากเลยอ่ะ นั่น เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยตัวนี้เพชร เงินดูตัวนี้เร็ว เราไม่อยากดู เอาอยากกลับแล้วอยากกลับแล้วไป เฮ้ยคอยาว ร้องไห้ ไหนเอามีเด็กร้องไห้ดู สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ พ่อเอกับพี่เพชรนะจะมานั่งเขาเรียกอะไรวะ Vortex แล้วเนี่ยรถไฟเหาะเนี่ย ให้ทุกคนดูนะครับพอดีน้องนับเงินน่ะขึ้นมาไม่ได้เนาะ แล้วนี่จะเป็นครั้งแรกของพ่อเอเลยที่ได้ขี่เครื่องเล่นที่มีความหวาดเสียวขนาดนี้นะที่สวนสยามเนี่ยไม่มีชิ้นไหนที่ทำให้พ่อเอกรี๊ดได้แน่นอนทำอะไรพ่อเอไม่ได้หรอกไม่ได้ยินเสียงสักแอะคอยดูนะครับ เริ่มกันแล้วนะครับผมนี่พี่เพชร วู้ฮู้ ไม่ได้นั่งแถวหน้าเนี่ย ไปกันเลยเย้ โอ้ว้าว Let's go! ทำอะไรพ่อเอ๋ไม่ได้หรอกไม่ได้ยินเสียงสักแอะคอยดูนะครับ กูจะไม่ได้ดีเลย ดูสภาพ ไม่ต่างกัน ไม่ต่าง คือ สุดยอดมากๆ คือตอนนี้ขาสั่น ดูสภาพพี่เพชรเป็นไง ไปต่อได้ไหม ไปต่อไม่ได้แล้ว นี่นะครับยังไงทะเลกรุงเทพเหมือนทะเลจริงไหมเหมือนทะเลจริงไหมบอกทุกคนดิ
ใช่เมื่อมันทะเลจริงมาก
ใช่ เหมือนทะเลจริงเนี่ยแต่เป็นทะเลน้ำจืดนะครับนี่ทะเลเป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่แล้วก็รู้ไหมค่าเข้าที่เราเข้าวันนี้ เท่าไหร่ 1,000ละไม่ใช่แพงไป700ก็แพงไปนะครับ
อยากอะไรเดอร์มากกว่า
พ่อเอเข้ามาในราคา530นะครับเดี๋ยวจะมาบอกทีทริคว่า จองทางไหนถึงได้ราคานี้เนาะสำหรับน้องน้ำเงินเนี่ย
อันนี้ลำนะ
น้องน้ำเงินเนี่ย200 บาท เพราะสูงไม่ถึง 120 เซนเนาะใครที่อยากได้ตั๋วราคาเหมือนที่พ่อเอ๋มาเนี่ยก็ ไปโหลดแอปของเซเว่นเนาะเขาจะมีโปรโมชั่นที่ co กับ สวนสยาม เขาจะมีโปรแล้วก็ส่งให้ลูกค้าจะส่งให้สมาชิกดูว่าเดือนนี้ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่อย่างพ่อเอ๋จองมาในราคา 530 มีค่าธรรมเนียม 20 บาท ก็ตกคนละ 550 จากราคา
ทุกคนครับ
1,000 บาท
ทุกคนครับตอน
เรียกได้ว่าเยี่ยมมากๆเลยครับผมคุ้มค่าจริงๆครับ
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
เป็นไงเป็นไง สุดยอดใช่ไหมขยับ มาขยับมา
Followed her to school one day, school one day, school one day. It followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out. And so the teacher turned it out, but still it lingered near and waited patiently about, patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary did appear.
Fly so high, I'm hypnotized.